และนี่คือเบื้องหลังของคลิปปากกาลบได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ มีกระดาษโทรศัพท์หรือเคสโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ปากกาไปถ่ายวิดีโอกันเลยค่ะทำท่าเหมือนว่าเราเอาปากกาไปลบโทรศัพท์ได้ แล้วทำท่าจับโทรศัพท์เหมือนโทรศัพท์มันทะลุออกมาได้นะคะ จากนั้นเข้าไปที่ app CapCut แล้วเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มวิดีโอที่เราถ่ายลงมา เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้เลื่อนแถบวิดีโอไปด้านหลังสุด แล้วกดที่คำว่าตรึง จากนั้นเลื่อนหาแถบเครื่องมือคำว่า Overlay กดอันที่เราตรึงสลับเป็น Overlay เลยค่ะ เมื่อเราได้อันที่เราตรึงเป็น Overlay ลงมาแล้วให้เราลากไปตรงบริเวณ ตอนที่เราเริ่มใช้ปากกาลบโทรศัพท์ จากนั้นลากแถบพื้นที่การทำงานของตรึงให้ยาวไปจนถึงตอนที่เราจับโทรศัพท์ แล้วเลื่อนแถบวิดีโอมาด้านหน้าสุด จากนั้นให้กดที่ mark เลือกที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ขยับ mark ให้ได้ตามวิดีโอ เราต้องทำ mark ให้มันเล็กๆก่อนนะคะ แล้วเราจะไปขยายขึ้นทีหลัง เมื่อปรับได้ที่แล้วให้กดติ๊กถูก จากนั้นกดบวกเครื่องหมายเพชร แล้วเลื่อนแถบวิดีโอไปตามปากกา กดที่ mark แล้วขยับ mark ไปตามปากกา ค่อยๆ ขยับพื้นที่การทำงานของ mark แบบนี้ไปจนสุดคลิปเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนลองนำไปเล่นกันดูนะคะ